อ่ะปกตินั่นแหละนั่นแหละคือความปกติของพี่ ว้าย
เรากินตลอดทางเลยเราเริ่มอิ่มแล้วแหละ
อ่ะเต้นหนึ่งเพลงอ่ะ
ของเธอ มาผ่อนคลายผ่อนคลาย น่าจะหมักข้ามคืนด้วยเนาะ
โอ้ย ถึงแล้วครับฝนตกเลยจ้า อ่ะเจเจว่าไงจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะ เราจะไปที่พักนะคะรอแป๊บนึงฝนตกหนักมากเลย
ฝนตกหนักมากเลยนะคะ อ๋อนึกว่าเขาจะมารับ
แม่แล้วลมมันใหญ่ๆนะลูกค้าโอ้โห
หลังนี้ใช่ไหมคะ
หลังนั้นเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย
เดี๋ยวนะสาวให้น้ำที่ว่า
อุ้ย ขอบคุณนะคะ เย้
หนึ่งห้องสองห้องแล้วก็อีกห้องนึงจะอยู่ด้านในนี้ค่ะ ลูกค้าทั้งหมด6,000ใช่ไหมค่ะแล้วห้องน้ำคือมีอยู่มีทุกห้องเลยใช่มีผู้ใหญ่
อุ้ย
แต่ก็คือไว้สำหรับเสริม
เตียงเสริม ไปค่ะ โอ้โห
ในบรรดาสามห้องนี้ห้องนี้ใหญ่สุดเหรอใช่ค่ะ เลือกกันยัง ทั้งหมดเลยเหรอทั้งห้องใหญ่สุดเลยนะ
ห้องนอนนะคะ นี่ทุกคนดูเขาจะให้ผ้าขนหนู แชมพูเจลอาบน้ำ อะ ไม่โฟกัส นะคะและดีงามตรงที่เขามีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะ ลึกไหม อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะเต้นหนึ่งเพลงอ่ะอ่ะ โอ้ยอ่ะอ่ะ โอ้ย เอาไปเลย
อร่อย
เรากินตลอดทางเลยเราเริ่มอิ่มแล้วแหละ แล้วเพื่อนกินเราก็บอกว่าไม่หิว เพราะเราเอาไปกินแล้ว
ปี๊ด เมื่อกี้นะคะ เราขนของกันลงนะคะ คุณแม่รับหน้าที่เป็นตากล้อง แต่คุณแม่ไม่ถ่ายนะคะ คุณแม่ไม่กดถ่ายเรา อันนี้นะคะกำลังสนใจอยู่กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ได้หมดใช่ไหม
บ้าหรือ หม้อทอดไร้น้ำมันมันจะหุงข้าวได้ยังไงคะ
เรามาดูที่เราเตรียมมานะคะ
เอ้ยเอ้ยน่ารักไหนยิ้มสิคะยิ้มสิคะเซ็กซี่เอาขาเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่เอ้า โอ้ ว้าว
เอาตัวออกไปค่ะ
น้องตองกำลังทำอะไรคะ
กำลังทำกุ้งอยู่ค่ะ
ข้างในก็กำลังจุดเตาแก๊สนะคะ มากป๊อก คนถ่ายรอดนะคะไม่ได้ทำ ถ่ายกล้องยังดี
อ่ะลำโพงมาแล้วจ้ะพ่อเปิดเพลงแล้วจ้ะ ว้าย อะไร เกิดอะไรขึ้นกูก็ไม่รู้
พี่เจม มาเซอร์ไพรส์ภรรยา นี่ อร่อยบอกเลย
ความจริงใจบ่ได้วัดกันที่ดีกรี เห็นมาตั้งสี่เลยเฝ้า
กินกับข้าว
เลย กันไอมักเราสิเศร้าเราให้ก็ได้ แค่ขอจริงใจแค่หา
อร่อยแม่
ก็พอ ตอนนี้นะคะ คุณนายแคทกำลัง ทำส้มตำมาให้พวกเรานะคะ
ต้องพูดใส่ไหม
ต้องพูดใส่ไมค์ด้วยนะคะ
สร้างบรรยากาศ
ส่วนคุณป้าฟางนะคะ ป้าฟางก็กำลัง ล้างผักนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าที่ของคุณป้าฟางนะคะ
ร้องเพลงเยอะแล้ว
ทำอย่างอื่นไม่เป็นเป็นแต่ล้างผักนะคะ
อ้าว
แม่ครัวได้เวลาแม่ครัวออกไปร้องคาราโอเกะแล้วนะคะ
หมดเวลาซะแล้วจ้ะ
แม่ครัวโชว์ลีลาค่ะโชว์ลีลาเด็ดค่ะ
ค่ะ
ก็ฉัน คือ เมียน้อย ของเธอ ส่วนเขา คือตัวจริง ส่วนเราแค่ตัวปลอมสุดท้ายก็ต้องยอมจำนน ไม่มีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็กดังคอยออกอาการพวกเธอนำกันมาเด้อมา มวน ชา ต้องขออภัย
สนุกสนานบันเทิงค่ะ
เด้อค่ะแม่ยา
นี่
อย่าให้ยาดานินทาลูกไผ่ขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย
มาอยู่กับของกิน
อะไรวะงงไปหมด
นี่
เผ็ดดี
กินเสียจ้ะ
นี่จ้าจ้า
น่ากลัวว่ะ
อุ้ย จ้าแซ่บบ่
แซ่บ
ไปจ้า ไปเสิร์ฟให้คุณสามีนะคะ
เลิศ รังสรรค์โดยแม่ครัวพิมพ์แต่ว่า หมูมันนุ่มดีนะ น่าจะหมักข้ามคืนด้วยมั้ง
บีข้างๆออกนะ มันไหม้กระเทียมอ่ะ
อุ้ยอร่อยพี่
ดูดิไหม้แล้วข้างในยังแดงๆอยู่เลย
อร่อย ไม่กระเทียมมัน
ไม่หิวข้าว
ไม่รอแล้วนะ ทำไมฉันไม่ตายก่อนเธอ ไม่ตายก่อน เอามาตัดข้างอะไปมาทั้งคุณ คืน
คุณ
ห้อยตรงนี้เลยดีกว่า
เต็มตัว สระบุรีอะไรดังนะ
กะหรี่ เอ๊ะเอ๊ะ นมดีกะหรี่ดัง
ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณพ่อมือใหม่นะคะปรบมือ
รอรับขวัญหลานเลยจ้า
ลงเลยลงเลยลงเลย
เนี่ยผอโรงเรียนอยู่ งานอะไรเนี่ย พี่บู
พี่ไผ่ดูอย่าฟางไว้คว้าไว้คว้าคอไว้
อย่า
คว้าแบบนี้พี่คว้าแบบนี้
ก็พานี่
บ้านกลับไป
มันแก่ที่สุดนี่ อย่า
เอาเลยพุ่งเลยพุ่งเลย พุ่งเลยพุ่งเลย
ท่วมหัวปะเนี่ย
อันนี้หมดไปประมาณ1ลังกว่าๆอาการก็จะประมาณนี้นะคะ อาการคนหมดเบียร์ไป1ลัง เราน่าจะเมา
ได้ไหมเหมือนใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
มาขึ้นจมูกเทียบไปแก คอเลย ทุกคนมันไปเล่นน้ำอ่ะ
ไปพี่เดินไป เดินไปกลับแล้วสองสามรอบ
อย่า เราจะเผาไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูยังไม่ได้ทีเลย
เอาเหรอพี่คิว
ให้พิมพ์เป็นไม่เป็นหมอเพลงอย่างนี้
อะไรนะ
เออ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้แต่ละคน
หยุดยาว สู่ความจนเขาว่าใช่หรือเปล่า ความรักคงไม่มีอะไร ต้องบอก
มันเป็นลูก
พักเบรก
อินเดียกับอะไรอินเดียกับยุโรป
พักเบรก
ตัวยุโรปเรื่องอะไรกัน
รอบสอง
เอาอันไหน ยุโรปหรืออเมริกันยุโรปกับอเมริกันคนละอัน
ยุโรปกับอินเดีย
ประเทศอะไรประเทศอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ในตาแกแข็งมากนะแต่หน้า
เขาอยู่ที่ไทยตั้งแต่เด็กแต่เขาเรียนนานา
งานเกษียณขอเชิญคุณครูผู้เกษียณ แล้วที่ไหนได้ฟังอีก
อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม หากจะมีโอกาสอีกหนจะรายมนต์กับสายน้ำใจ เพื่อจะลืมตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นที่รัก
วันนี้นะคะ พวกเรานะคะ ขอให้ อะไรวะ เดี๋ยวแหมกันนะ ขอให้นอนแล้วมีแฮง มา จ้า ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้ แล้วมีแฮงมา จ้า เดี๋ยวนะฟังนะฟังนะฟังนะรักนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แค่บ้างแค่บ้าง
โอ้ย เอากอดกันกอดกันกอดกัน
ขอบคุณนะ โอ้โห
หนึ่ง สอง สาม อีกรอบอีกรอบหนึ่ง สอง สาม
ขอให้นอนแล้วมีแหงหมาดหมาดจ้า
รู้จักไหมนี่มีแหงคืออะไร
มีแรง
มีแหงคืออะไร
มีแฮงใช่เหรอ แปล
มีแหง อ่ะ
เอาอีกนะ แต่ละตัว
รักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ สิ่งที่ อยู่ข้างใน เธอได้ยินไหม ดี เพลงนี้จำได้ว่าไปดูหนังเรื่อง
ใช่
คิดถึงที่เมียตายอ่ะที่เมียตาย
ติ๊กเจษฎาภรณ์ที่เมียตายแล้วก็เอาดอกไม้อะไป
เออเมียตายเนี่ยร้องให้หนูเลยเนี่ย
ไว้ที่ตรงถนนนะทุกวันทุกวันทุกวันที่แสดงกับ
เออ
อ๋อไอ้จ๋าเล่นน่ะเหรอ
สายป่านอ่ะ ใช่ใช่
จ๋านะ
ใช่
ไม่เคยดู
เนี่ยเพลงนี้เมียตายเนี่ย
อ๋อเหรอหนังภาพยนตร์เก่าใช่ไหม
ที่มันเอา ใช่
โอ๊ย มันมัว ขณะนี้เขาก็แยกย้ายกันไป อาบน้ำแล้วนะคะ